เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ไปข้อ 19 ให้ f(x) เท่ากับ absolute x บวก1ลบ3และ gx เท่ากับ root ของ9ลบ x กำลัง2จงหาค่าต่างๆ ข้อ 1 f ของ g 0และ g ของ f 0ข้อนี้ข้อ 19 ก็คือง่ายๆ คือแค่แทนค่า แล้วก็หาแค่นั้นเลย เราก็จะมาแทน g 0ก่อน ซึ่ง g 0ของเราก็จะเท่ากับ root ของ9ลบ0กำลัง2ซึ่งเท่ากับ root 9หรือเท่ากับ 3 นั่นเอง ดังนั้น f ของ g 0ก็จะเท่ากับ f ของ 3 ซึ่ง f ของ 3 เท่ากับ absolute 3บวก1ลบ3ซึ่งก็คือ absolute 3บวก1ก็คือ 4 ลบกับ 3 ได้ 1 แปลว่า f ของ g 0เท่ากับ 1 ต่อมา g ของ f 0ก็คือเราก็หา f 0ก่อน ซึ่ง f 0เท่ากับ absolute 0บวก1ลบ3ก็ได้ออกมาเป็น1ลบ3หรือว่าลบ2ดังนั้น g ของ f 0ก็คือ g ของลบ2ซึ่งได้ว่า root 9ลบกับลบ2กำลัง2ก็คือ9ลบ4ได้เป็น root 5ดังนั้น g ของ f 0ก็คือ root 5ข้อนี้ก็คือข้อแทนค่าเฉยๆ ต่อมา f ของ f 3ก็คือ f 3เท่ากับ absolute 3บวก1ลบ3ซึ่งเท่ากับ1ดังนั้น f ของ f 3ก็คือ f ของ1ซึ่ง f ของ1ก็คือ1บวก1 absolute 1บวก1ลบด้วย3ซึ่งก็คือ2ลบ3ได้ลบ1แสดงว่า f ของ f 3เท่ากับลบ1ต่อมา g ลบ2เท่ากับ root ของ9ลบกับลบ2กำลัง2ซึ่งก็คือ9ลบ4หรือว่า root 5ดังนั้น g ของ g ลบ2เท่ากับ root ของ9ลบกับ รูท5กำลัง2ซึ่งก็คือ9ลบ5ได้รูท4หรือว่า2นั่นเอง ดังนั้นก็จะได้ว่า g ของ g ลบ2เท่ากับ2ข้อนี้ก็ง่ายมากเพราะเป็นข้อแทนค่าไม่ได้วิเคราะห์อะไรเลย ต่อมา f ของ g ลบ1ซึ่ง f ของ g ลบ1ก็คือ fog ลบ1มันแปลว่า f ของ g ลบ1นั่นแหละ ซึ่ง g ลบ1เท่ากับ9ลบกับลบ1กำลัง2ได้ออกมาเป็น9ลบกับ1ได้เป็นรูท8ดังนั้น f ของ g ลบ1ก็คือ f ของรูท8ซึ่งเท่ากับ ก็คือสมการนี้นะ รูท8บวก1ลบ3ก็ได้ออกมาเป็นรูท8ลบ2ต่อมา g ของ f 2ก็คือ g f 2ซึ่ง f 2เท่ากับ absolute x บวก1 absolute 2บวก1ลบด้วย3ก็คือ3ลบ3ได้0ดังนั้น g ของ f ของ2เท่ากับ g ของ0ซึ่งเท่ากับ9ลบ0กำลัง2ได้9ซึ่งรูท9ก็เท่ากับ3แปลว่าตรงนี้เท่ากับ3ส่วนตรงนี้ได้รูท8ลบ2ถูกไหมถูกแล้ว ต่อมา f ของ f 1ก็ได้ว่า f 1เท่ากับ1บวก1ลบ3ได้เป็น2ลบ3หรือว่าลบ1ดังนั้น f ของลบ1ก็คือลบ1อันนี้คือ f ของ f 1ก็จะเท่ากับ f ของลบ1เพราะ f 1เท่ากับลบ1ดังนั้นซึ่ง f ของลบ1ก็จะเท่ากับลบ1บวก1ใส่ absolute ลบด้วย3ก็จะได้เป็น0ลบ3ได้ลบ3 ต่อมาก็จะเป็น g 3เท่ากับ9ลบ3กำลังสอง ก็คือ9ลบ9ได้0ดังนั้น g ของ g 3ก็จะเท่ากับ g ของ0ซึ่ง g ของ0ก็เท่ากับ9ลบ0กำลังสองก็คือได้9ซึ่งรูท9ก็จะเท่ากับ3ก็จะได้ว่า g ของ g 3ได้3ใส่เท่ากับด้วย ต่อมา f ของ fx fx เท่ากับ absolute x บวก1ลบ3 f ของ fx ก็คือ absolute ของ absolute x บวก1ลบ3บวก1ลบด้วย3ง่ายๆก็คือเราเอา f x ทั้งหมดอะ ไปแทนที่กับ x หรือถ้าเรามองง่ายๆก็คือ y ถ้า f ของ fx ก็จะเท่ากับ f ของ y ซึ่งเท่ากับ absolute y บวก1ลบ3ถูกไหม และเราก็จะแทนค่า y ด้วย x บวก1ลบ3เข้าไป ก็จะได้ว่า x บวก1ลบ3บวก1แล้วก็ลบ3อีกรอบ แค่นั้นเอง ถ้าสมมติว่า ยังไม่ชินนะก็จะได้เป็น absolute ของ absolute x บวก1ลบ2ทั้งหมดลบ3ก็คือถ้ายังไม่ชินก็ให้มอง fx เป็น y ถูกไหม ก็จะได้ว่า y เท่ากับ absolute x บวก1ลบ3ซึ่งเราต้องการ f ของ fx หรือ f ของ y นั่นเอง ซึ่ง f ของ y ก็คือ y บวก y บวก1 absolute y บวก1ลบ3ดังนั้นเราก็จะแทน y กลับเข้าไป ด้วยค่าของ absolute x บวก1ลบ3ก็จะได้เป็น absolute ของทั้งหมด absolute x บวก1ลบ3บวกด้วย1แล้วก็ปิดวงเล็บแล้วก็ลบด้วย3มาดูอีกข้อก็คือ g ของ ก็คือ gx อย่างเดียวได้ root 9ลบ x กำลังสอง ถ้า g ของ gx ก็คือ g ของ y ก็จะได้ว่า9ลบ y กำลังสอง ซึ่งเราให้ตรงนี้เป็น y ดังนั้นถ้าตรงนี้เป็น y ก็จะได้ว่า root 9ลบ กับ absolute 9ลบ x กำลังสอง ก็คือ y นั่นแหละ ทั้งหมดกำลังสอง ก็จะได้เป็น พี่ต่อตรงนี้นะ ก็จะได้เป็น 9 ลบกับ 9 ลบ x กำลังสอง ก็คือถอด absolute ออกมาได้ ถูกไหม ไม่ใช่ถอด absolute ถอดรากที่ 2 เพราะว่ารากที่ 2 ยกกำลังสองก็ได้ตัวเดิมก็คือ 9 ลบ x กำลังสอง ดังนั้นก็ได้ออกมาเป็น root x กำลังสอง นั่นเอง ซึ่งการถอด root x กำลังสองก็คือ การถอด root x กำลังสองเราจะได้ absolute x เสมอ เพราะอะไร เพราะว่า เราไม่สามารถถอด absolute x กำลังสองแล้วออกมาเป็นลบ3ได้ เข้าใจปะ อย่างข้อ เนี่ย คือเราถอดราก ที่2ของ9อ่ะ เราไม่สามารถถอดออกมาเป็น ลบ3ได้ คือ เพราะว่ามันติดเครื่องหมาย root อยู่แล้วอ่ะ คือเราไม่ได้ติดเครื่องหมายบวกลบ root อ่ะ แบบ ถ้าสมมติว่าเขาให้หา root 9เพียวๆอย่างเงี้ย เขียนมาเป็น root 9ยังไงก็ต้องเท่ากับ3ถูกไหม เขาไม่ได้ให้หาบวกลบ root 9ก็คือเราต้องจำไว้เสมอว่าถอดรากที่2ของ x กำลังสองจะได้ออกมาเป็น absolute x เสมอ อย่างข้อนี้นี่ไง g ของ g ลบ2ถูกปะก็คือ g ของ gx เมื่อเราถอดค่าออกมาได้ เราจะได้ออกมาเป็น absolute ของ x ในที่นี้ก็คือ absolute ของลบ2ได้ออกมาเป็น2เราจะถอดออกมาแล้วเราจะไม่ได้2อ่ะ เอ้ย เราจะไม่ได้ลบ2อ่ะ เพราะว่ามันจะ ยกกำลังสองก่อน ซึ่งการยกกำลังสองก่อนทำให้มันเป็นค่าบวก แล้วเราค่อยถอดรูท เก็ตไหมว่าการที่เราทำลบ2ยกกำลังสองก่อนกลายเป็น4อ่ะ แต่พอเราถอดรูทย้อนกลับมาเราจะได้เป็น2เพราะสิ่งที่เราต้องทำก่อนก็คือการยกกำลังสองนั่นเอง ก็มาดูอีกครั้งก็คือ ข้อนี้ก็ให้แทนค่าธรรมดา โดยเราจะแทนจากข้างในก็คือแทน g 0ก่อนว่า g 0เท่ากับอะไร ซึ่งเราแทน g 0ได้3ดังนั้นเราก็เอา g 0ที่เท่ากับ3มาแทนใน f ก็จะได้เป็น f ของ3ถูกปะ ซึ่ง f ของ3ก็จะได้1ก็ทำไปเรื่อยๆ หา f 0ก่อน f 0ออกมาได้ลบ2แปลว่าเราจะต้องหา g ของลบ2ซึ่ง g ของลบ2ได้รูท5 ข้อนี้ก็แทน f 3เข้าไป ซึ่ง f 3เท่ากับ 1 ดังนั้น f ของ f 3ก็คือ f 1ซึ่ง f 1ได้ออกมาเป็นลบ1 g ของลบ2แทนเข้าไปได้ root 5ดังนั้น g ของ g ลบ2ก็คือ g ของ root 5ซึ่ง g ของ root 5ได้ออกมาเป็น 2 ต่อมา fog ลบ1เราสามารถเขียนให้อยู่ในรูป f ของ g ของลบ1ซึ่งเราก็ทำเหมือนเดิมก็คือหาจากด้านในก่อนก็คือ g ของลบ1ได้ออกมาเป็น root 8แล้วเราก็ค่อยแทน root 8ไปใน f ก็คือหา f ของ root 8ได้ออกมาเป็น root 8ลบ2ข้อนี้ก็เหมือนกันหา f 2ก่อน ซึ่ง f 2เท่ากับ0ดังนั้น g ของ f 2ก็คือ g ของ0ซึ่ง g 0เท่ากับ3ก็จะได้ค่าออกมาเท่ากับ3 f ของ f 1เนี่ยข้อนี้ ข้อ4กับข้อ5ก็คือล้อกันให้ดูเลยนะ ก็คือ f ของ f 1หา f 1ได้ออกมาเป็นลบ1 f ของลบ1อีกรอบได้ออกมาเป็นลบ3ส่วนข้อนี้ก็คือ g 3หาออกมาได้0ดังนั้น g ของ g 3ก็คือ g 0ได้ออกมาเป็น3 f ของ fx ก็คือเราจะแทน fx เท่ากับ absolute x บวก1ลบ3ถูกไหมตามโจทย์ ซึ่งพี่จะให้ค่าออกมาเป็น y ดังนั้น f ของ fx ก็เท่ากับ fy ซึ่งเท่ากับ absolute y บวก1ทั้งหมดลบ3แล้วเราก็แทนค่า y ย้อนกลับไป ก็คือ y เท่ากับ อย่างนี้ ย้อนกลับไป ก็คือ y เท่ากับ absolute x บวก1ลบ3ย้อนกลับไปในสมการ จึงได้สมการออกมาเป็น absolute ของ absolute x บวก1ลบด้วย2แล้วก็ปิดวงเล็บ แล้วก็ลบ3ซึ่งถ้าน้องแทน1เข้าไปในนี้เพราะมันเป็น f ของ fx ถูกปะแสดงว่า f ของ f1 ก็จะต้องสอดคล้องกับสมการนี้ ซึ่งก็คือ ถ้าพี่แทน1เข้าไปก็จะได้เป็น absolute 1บวก1ก็คือได้2ลบ2ได้0 absolute ของ0ก็ได้0ลบด้วย3ก็ออกมาเท่ากับลบ3แสดงว่าค่าที่เราคิดออกมาค่อนข้างถูกต้องอย่างแน่นอน ส่วนข้อสุดท้ายก็คือ g ของ gx ซึ่ง gx เท่ากับ9ลบ x กำลัง2ใส่เครื่องหมาย root พี่ก็จะให้มันเท่ากับ y แสดงว่า g ของ gx เท่ากับ gy ซึ่ง gy ก็จะเท่ากับ9ลบ y กำลัง2และพี่ก็เอา y เท่ากับ9 root 9ลบ x กำลัง2เข้ามาแทน ซึ่งมันติดกำลังสองอยู่กำลังสองกับ root ก็ตัดกันไป ก็เหลือแค่9ลบ9 9ลบวงเล็บ9ลบ x กำลังสอง ซึ่งก็ได้เป็น9ลบ9บวก x กำลังสองได้เป็น root x กำลังสอง ซึ่ง root x กำลังสองจะถอด absolute ออกมาได้ root x เสมอ ดังนั้น g ของ gx จะได้ออกมาค่าเป็น root x ก็คือถ้าสมมติว่า g ของ g 3ก็จะได้ออกมาเป็น 3 หรือ g ของ g ลบ2ก็จะได้ออกมาเป็น absolute ของลบ2ก็คือ 2 นั่นเอง ข้อนี้ง่ายๆก็คือแค่แทนค่าทบทวน
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
หนังสือดีแต่ยังอ่านไม่เข้าใจ มีคลิปความรู้อธิบายไว้ให้ด้วยนะ โห ดีจัง